การปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice รายงานการพัฒนาการเขียนเรียงความโดยใช้แบบฝึกทักษะการเขียนเรียงความเชิงสร้างสรรค์สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1 โรงเรียนท่าตูมประชาเสริมวิทย์ ความสำคัญ การเขียนเป็นเครื่องมือถ่ายทอดทางวัฒนธรรมที่สำคัญ และมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับทักษะการฟัง การพูด และการอ่าน งานเขียนประเภทเรียงความเป็นงานเขียนร้อยแก้วประเภทหนึ่ง ที่ผู้เขียนมีจุดประสงค์เพื่อที่จะถ่ายทอดความรู้ ความเข้าใจ ความคิด ทัศนะของตน จะออกมาเป็นเรื่องราวให้ผู้อื่นทราบ แล้วเข้าใจด้วยถ้อยคำที่เรียบเรียงอย่างชัดเจน มีท่วงทำนองการเขียนที่สละสลวยน่าอ่าน มีองค์ประกอบและหลักการเขียนที่ดี ซึ่งประกอบด้วยคำนำ เนื้อเรื่อง และสรุป โดยมีเนื้อหาเชื่อมโยงสัมพันธ์กันไปตลอดทั้งเรื่อง จึงควรมีการส่งเสริมทักษะการเขียนเรียงความ เพื่อประโยชน์ในการพัฒนาทักษะทางภาษา และเพื่อรักษามรดกทางวัฒนธรรม สภาพปัญหา จากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ผ่านมาพบว่า นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1 จำนวน 39 คน มีความบกพร่องด้านทักษะการเขียนเรียงความเชิงสร้างสรรค์ เขียนไม่สอดคล้องกับเรื่องที่กำหนดจำนวน 11 คน คิดเป็นร้อยละ 28.21 และจากผลการทดสอบโอเน็ตในสาระการเขียนระดับโรงเรียน มีค่าเฉลี่ย 44.54 ระดับเขตพื้นที่การศึกษามีค่าเฉลี่ย 43.47 ซึ่งมีค่าเฉลี่ยยังไม่ถึงร้อยละ 50